อยากได้ไหมอาชีพแบบนี้
สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
ตา
ป้าอรก็ได้มาถึงนะคะร้านขายต้นไม้แล้วนะคะ
ตาชาญครับ
โอ้ยต้นอีหยังน้ำมางามเถอะเนาะนี่
ตาชาญคิดว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเนี่ยลุงพลเนี่ย
ถ้าห้องต้นหยังนี่เจ๊ เจ๊
ป้าแตนเนี่ย
นี่ต้นหยังห้อง
อันนั้นเหรอ
คิดว่าลุงอยากได้เลยครับ
ต้นใบเงินใบทองใบหน้า
ท่านพ่อ
โอ้จะแม่นงามเนาะ
ท่านแม่ ท่านแม่โกรธอะไรลุงเหรอครับ ท่านแม่ยายสมควร
โอ้
ท่านโกรธอะไรลุงพลเหรอครับ
คุณเอฟซีฟังเลยนะครับ ลุงพลก็ไลฟ์สดเนาะป้าอรก็ถ่ายคลิปนะคะ ลุงพลไลฟ์สด
ท่านที่ยกตูดใส่ลุงพลนะครับ
หลายวันแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี
ไปกินขี้บักพลนะไปไปกินขี้บักพลนะ
เออ
ไอ้แป้งไปถามเลยแป้ง ไปถามยายเลย ว่ายายโกรธอะไรลุงพล แล้วยายต้องพูดออกมาให้หมดนะถ้าพูดไม่หมดเดี๋ยวจะบอกให้ว่าเรื่องอะไรบ้าง
มาถึงแล้วนะคะมาถึงแล้ว
ที่ยายไม่ชอบลุงเพราะอะไร
ป้าอรก็
ลุงเคยไปพูดอะไรให้ยายไม่สบายใจ
ได้เอานะคะ ต้นไม้หมดเลยนะคะที่ท่านผู้ใหญ่นะคะใจดีนะคะได้สั่งซื้อให้ป้าอรไปปลูกนะคะ
คนคนนี้คนตรงไปตรงมาเนี่ย เคยทำพฤติกรรมอะไร
ตกลงป้าอรก็เอาหมดเลยนะคะ
ให้ยาย ไม่ชอบที่หน้า
เอาหมดเลย
ไม่ชอบพฤติกรรม
ก็มีหลายต้นนะคะ หลายต้นนี่ค่ะ เจ้าของร้านนะคะ คุณพี่คนสวยนะคะ
แรกๆไอ้แป้งมันก็เล่น หาว่าลุงเนี่ย
นานๆมาหานะคะ สวยวันสวยคืนเลยนะคะ
ไปเที่ยวใส่บ้าน
จ้าคนซื้อก็สวย
ต้องไหม
ใช่ละให้เอฟซีเห็นหน้าชัดๆเนี่ยงามอีหลีเลยค่ะ
ตอบยาย
คนซื้อก็สวยค่ะป้าออน
<laughs> เพิ่นญาติพี่น้องเดียวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยายตา
เพิ่นขึ้นฮอดคือหยังเนี่ยเพิ่นว่าอืม
ในเหตุการณ์
คิดถึงแล้วเนาะ
เพิ่นโทรหาป้าอรโทรแล้วโทรอีกว่าซั่น
เอาหัวลาน้ำมาวันนั้นน่ะ
ไม่รับ
ป้าอรก็เครียด
แล้วลุงเอาเวลาไหนไปเที่ยวในบ้านเพราะลุง
กำลังเคร่งเครียดอันเรื่องอัน
ติดข้าว
นอนในห้องน้ำ
ขายอันกระติบข้าวบ่ได้เยอะเออจักสิไปขายให้ผู้ใดแหม่อืม
น้องๆ เอาเมนูเจแบบที่คนจีนกินมาให้หมดเลยครับ
ทำเยอะ
สร้างซื้อติบข้าวหลายเนาะ สร้างซื้อติบข้าวเนี่ยหมายถึงว่าอัน
ไม่มีในประเทศ
อัน ซื้อน้ำญาติพี่น้องเอาน้ำญาติพี่น้องมาขายเนาะพ่อแม่พี่น้องเออ
เจเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ก็บ่แม่นว่าซื้อมาแบบนั้นดอกพี่น้องเพิ่นเพิ่นสารเฮาก็
หวานน้อย สองเปอร์เซ็นต์
อยากให้เพิ่นมีรายได้
เวลาไหนไปเที่ยวในบ้านเพราะลุงนอนในห้องน้ำลุงเคยตอบกันไปแล้ว
นี่นะคะ
แล้วยายเชื่อลุงไหมล่ะ ยายก็ไม่เชื่อ
อันนี้ก็เป็นของแถมนะคะ ของแถมต้นพริกนะคะ ต้นพริก
นั่นคือเหตุการณ์ที่ยาย
ก็มีต้นน้อยหน่าด้วยนะคะ ต้นน้อยหน่า
โกรธลุงใช่ไหม
เอาขึ้นมาหมดแล้วเหรอเนี่ย
เคยคนนี้ใช่ไหม
ฮะ เอาขึ้นมาหมดแล้วเหรอเจ๊ หมดแล้วเหรอ ทั้งหมดมีกี่ต้นคะเจ๊
มันเกี่ยวด้วยไหม ที่ยายไม่ชอบลุงลุงเคยคนเนี้ย
เสร็จสับรวมแล้วใช่ไหม กี่ต้นทั้งหมดนะบอกคุณ เอฟ ซี หน่อย
ไลฟ์สด
ทุเรียนต้นใหญ่หกต้นเอ้ยแปดต้น ต้นเล็กสาม
ที่ลุงมานั่งไลฟ์สดี
ม ฝรั่ง
พูดถึงพฤติกรรม
อังเปาซื้อสองต้น
ตาชาญหลาโพเอาอย่างนั้นไหมแป้ง
มะม่วง น้ำดอกไม้ เอ้ย น้ำไม้เบอร์สี่สอง แล้วก็มีของแถม น้อยนา น้อยนากับ จ้า แถมให้
สาบานร้อยวัด ตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับยึดไม่ได้หรอก อย่างนี้เหรอนี่เหรอคนที่ทำ
ฟังลุงพลไปด้วยนะคะ คุณ เอฟ ซี ลุงพลขึ้นไลฟ์สดหลายวันแล้วเลยค่ะ
แล้วตาก็พูดอย่างเงี้ย
ก็ฝากถึงคุณตาเนาะ
นั่งพูดอย่างเงี้ยพูดเอายอดวิวเหรอ
ที่ที่ลุงพลนะคะ ขึ้นไลฟ์สดนะคะป้าอรก็
อยากได้เหรอยอดวิว
ฟังแล้วฟังอีกนะคะ คุณ เอฟ ซี ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าครอบครัวเขานะคะ จะจะคิดคิดหลายๆเรื่องเนาะ
เรื่องบ้านน็อกดาวน์
เข้ามาหาลุงหาป้าโอ้ย
ที่อยู่กับป้า
ค่อยละเหนื่อยจริงๆเลยเหนื่อยแทนครอบครัวนั้นจริง
ทำโปรทำเพื่อพ่อ
ๆเลย
ก็อยากให้ตาชาญ
เออหาแต่เรื่องแต่ราวมาให้ลุงพลกับป้าแตนอะไรไม่รู้
ลงอยู่ในที่ สบายสบาย
เออ
บ้านน็อกดาวน์น่ะมันเป็นบ้านสำเร็จรูป ราคาเป็นแสน มันเป็นบ้านสำหรับคนรวย คนที่คือมีฐานะ ที่เขาไม่ต้องการจ้างช่างหรือทำบ้านเอง เขาไปซื้อบ้านสำเร็จรูปมาตั้งแล้วอยู่ได้เลย เพื่อลบคำสบประมาท ของยายที่ยกตูดยกก้นใส่อ่ะ คนจนไปอยู่คนจนอ่ะเป็นขี้บางคนอ่ะ
อ่ะ
บ้านที่มีมาต้อง
นี่นะคะ ก็ได้มาถึงแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ
นั่นคือที่มาของบ้านน็อกดาวน์
คุณ เอฟ ซี ได้สั่งซื้อนะคะต้นไม้ให้ป้าออนนะคะป้าออนก็ได้มาเอาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขายของไม่ได้ถึงแสนหรอก
กับเจ๊คนสวยนะคะ นี่ค่ะ <laughs>
จ้า จะได้ส่งไปให้ไอ้คุณอรัญญาดู
ค่ะ นี่ค่ะ ของก็ได้ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะกลับไปปลูกเนาะเพราะว่าบรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศก็ครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว เมื่อวานนี้ก็ตกแล้วตกอีก ตัดหญ้าไปด้วยวิ่งหนีฝนไปด้วยนะคะ ฝนก็แรงเดี๋ยวก็ค่อยเดี๋ยวก็แรงเนาะพายุเข้านะคะ
ลุงมีความจำเป็นต้อง ขอหัวหน้างาน เข้าต่างจังหวัดประจำ เพื่อที่จะต้องดูแลโอมกับน้ำมนต์ หลังจากเลิกเรียน
ดูบินอยู่ไทยส่งให้เป็น
เป็นโรงเรียน
อันนี้ต้นนี้ยังเจนี่ นี่นะ ขอคือคุ้นๆอยู่นี่
ไอ้ ตุ้มซาอูค่ะ
ฮะ
กินกับลาบ ตุ้มซาอู
กินได้บ่แม่นบ่
กินได้ผักผักมันตุ้มซาอูน่ะแหม่
เออกินกับลาบก็ยังอะนะ
แม่นกินกับลาบ อันนี้อันตุ้มปลา
เออ โอ้
ตุ้ม หมากตูม
ตูมที่ว่าอัน
ที่เป็นยางที่เอามาอันฝานต้มน้ำร้อนน่ะนะหมากตูม
อ๋อ
หมากตูมนำบ้านเรานั่นนะ
อืม
จ้ะเนี่ย
เพิ่นขายต้นเท่าไหร่เนี่ยแต่เช้า
สามสิบห้าสามต้นร้อย
โอ
มึงแหน่ต้นบักใหญ่
้ อืมต้นบักใหญ่เนาะ โอ้ยบ่มีเงินเนาะก็มีเงินสิเอานำอยู่จักสามต้นอยู่ เซ็นได้ได้เซ็นไว้ได้อยู่บ่นี่ <laughs> เว้าผ่านผ่านสื่อป้าอรเด้อสิเซ็นต้นไม้นำนั่นนำเจ้เพิ่น <laughs> เซ็นได้แน่นี่นะเซ็นได้แน่นี่ สามต้นนี่นะสามต้นร้อยนะ
ป้าออนเราบ่อึดเงินแล้ว
พุ่นละ เดี๋ยวอัน
ทำท่าถ่อมโตแล้ว
เดี๋ยวมีเงินซะก่อนเดี๋ยวจังสิอัน
ป้าออนแล้วถ่อมโต
<laughs> จังสิมาจ่ายนี่นะลูกพี่
ป้าออนนั่น กระเป๋าเงินเราใหญ่อยู่แล้วถ่อมโต
ลูกพี่ ลูกพี่เอ้ยนี่นะ เซ็นเซ็นไปแน่ว่าจักสามต้นนี่นะสามต้นร้อยเนี่ย
เดี๋ยวเอฟ ซี ก็ซื้อให้ป้าออน
เนี่ยสามต้นร้อยเนี่ย
ป้าออนน่ะ กระเป๋าใหญ่อยู่เลย
เพราะว่า ตอนนี้ตกอับมากเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี ป้าอรก็จะขอเซ็นนะคะ ต้นไม้นะคะ เพราะว่าเงิน YouTube ก็ไม่ได้หลายเดือนแล้ว เพราะว่าป้าอรไม่ค่อยจะได้ถ่ายคลิปนะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็พูดเรื่องจริงนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะป้าอรจะขอเซ็นต้นไม้นะคะ เซ็นต้นไม้กับ เจ๊คนสวยนะคะ เจ๊คงไม่ใจดำนะคะ เจ๊คงไม่ใจดำ โน่นเจ๊ไปนั่งอยู่มุมโน้นป้าอรว่าจะเซ็นต้นไม้
เจ๊เจ๊ยังไม่ได้ขายของเลยค่ะวันนี้
ป้าอรก็ขอบคุณคุณเอฟซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้มาเอาต้นไม้แล้วนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่นะคะ ได้สั่งนะคะ ซื้อให้ป้าอรนะคะโน่นค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ